ผู้เมีย ผู้ดูเมีย
ถามตรง
โอ้โห ผู้
แม่น ดูท่านอนนะ
โอ้
เอา
ตัวผู้เหรออาจารย์ หมาไม่กิน
ไข่ทองคำ
ไข่
คือติดหลับเลย
ตัวใหญ่เนาะ
มาตัวใดไข่ไม่แตกไข่
แต่ว่า เอาลูกเกิดมานี่ดอกเขานี่ออกเลยนะ
ตัวใหญ่แล้วไหมครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่ว่าดอกเขาออกเลย
อันตัว
แต่บ่เชื่อนั้นเนาะ
ไม่เชื่อเลย
บอกว่าหำทองคำ
เฮ้ย
บอกแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวลูกดิ เอาฟางเช็ดหน่อยนะเช็ดจมูกแล้วพี่ไม่เป็นไร
มันเดียวแล้ว ที่ท้าสะดือ
ผู้เมีย
นี่
ผู้เมีย
เฮง
ขี้มันมีอย่าง
นี่ เอาวันนึง
เอาขี้ตัวนั้นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอยู่กับขาเจ้าน่ะไปท้า
พี่เอาพี่แต่จะพี่ให้อะไรเอา
ขี่บ่ขี่บ่
เฮ้ย เอาพี่
ไหนว่าขี้ไม่ใช่ขี้ตม
ตัวเนี่ย
ไม่ใช่ขี้โคลนนะ
ขี้โคลนไม่ใช่ขี้ควาย
ขี้วัว
มีขี้วะทางมูล มีมันมีขี้นะมันขี้โคลน
เนี่ย
แม่น
เนี่ยขี้อะไร
ขี้โคลน
ขี้โคลนครับมันผสมดินมาก
ขี้วัวอะไรกูได้ปะ
เอา ขี้วัว
เออนี่
เอาข้อมูลหน่อย